สวัสดีครับ ผมขานจาก Autoinfo Online นะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน Thailand International Motor Expo นะครับ และนี่คือหนึ่งในรถยนต์ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ นะครับ เข้ามาเปิดตัวในงานนี้ครั้งแรกนะครับ นี่คือ Geely EX ทู เป็นแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้าซึ่งมีรูปทรงทันสมัยและสวยงามมากๆนะเขาเน้นแบบความโค้งมนที่ฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเขามีความโดดเด่นมากๆเลยนะฮะแต่ตัวของเขาเนี่ยผมว่าไม่แพ้กับคู่แข่งแฮชแบ็กสไตล์รถไฟฟ้าหลายรุ่นเลยนะครับต้องพูดถึงสเปคเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าของเขานะครับมีการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแบตเตอรี่ของเขามีความจุอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับคนบอกว่าเอ๊ะ ความจุของแบตเตอรี่เหมือนไม่เยอะ แต่เขาวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรเลยโอ้ไม่น้อยนะ ใช้งานในเมืองเนี่ยสบายๆ เหลือๆนะ หรือจะไปต่างจังหวัดใกล้ๆ ก็ได้นะ คันเล็กแบบนี้แต่ว่าวิ่งได้ไกลสาเหตุที่เขาสามารถวิ่งได้ไกลแบบนี้นะครับ เพราะเขามีประสิทธิภาพของการจัดสรรพลังงานเนี่ยที่ลงตัวทั้งแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่เนี่ยเขามีความเรียกว่ามีประสิทธิภาพที่สูงนะครับ แล้วก็มอเตอร์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ถึง สิบเอ็ด รูปแบบด้วยกันนะฮะ แล้วก็ระบบใช้งานซึ่งมีความทันสมัยแล้วก็ไหลลื่นนะครับตามสไตล์ Geely นี่นะครับสิ่งที่ Geely เขาถนัดแต่มีสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่า นั่นคือราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้ สองพัน คันแรกเท่านั้นนะฮะเขามี สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะฮะ ราคาพิเศษเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามแสนสี่แสน แบบเนี้ยคุณจะได้รถยนต์ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากจาก Geely นะครับไม่ใช่แค่คันนี้เท่านั้นเขามีอีกคันหนึ่งมาแสดงเป็นคันไหนมาดูกันเลยครับ นี่คือ Geely Starray EM-I นะฮะแต่จะบอกว่าคันนี้เขายังไม่จำหน่ายนะ แต่เขามาแสดงเห็นว่า Geely มีเทคโนโลยีซึ่งหลากหลาย ซึ่งไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าอย่างเดียวนะ เป็น crossover สไตล์ plug-in hybrid คือเขาจะประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะประมาณ เก้าสิบเก้า แรงม้า ถ้าขับเคลื่อนร่วมกันทั้ง สอง ระบบเนี่ยจะได้ไกลประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตรโหดูแล้วสวยทันสมัยมากๆนะฮะ มาดูคันจริงกันได้นะฮะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะมาขายเมื่อไหร่ครับในบ้านเราผมเชื่อว่าอีกไม่นานฮะ อ่ะอีกคันที่ลืมไม่ได้นะคือคือ Geely EX five นะฮะเขาเปิดตัวในงาน Motor Expo เมื่อปีแล้ว แต่ว่าในงานนี้เขาก็น่าสนใจยิ่งกว่าว่าเขามีราคาพิเศษให้นะฮะในรุ่นท็อปคือ Max ราคาปกติเขาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่เฉพาะในงาน Motor Expo เนี่ยเขามีราคาพิเศษนั่นคือส่วนลดถึง ห้าหมื่น บาท ถ้าคุณชอบส่วนลดแบบเงินผ่อนก็ได้เหมือนกัน อย่าพลาดคันนี้จริงๆครับ ใครคิดว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าหน้าตาเรียบร้อยนะครับเห็นไหมเอาไปตกแต่งเนี่ยก็โอ้โหสปอร์ตไม่เบา Geely EX ทู นะครับเอาไปแต่งสปอร์ตก็มีมาดเข้มไม่แพ้พี่เขาเลยนะครับนี่แหละครับความหลากหลายจาก Geely ครับนี่ก็เป็นรถยนต์ที่น่าสนใจจากทาง Geely ประเทศไทยนะครับจัดจำหน่ายโดยกลุ่มธนบุรีนอยสตันนะครับมั่นใจได้ในเรื่องของการบริการและก็อะไหล่อย่างแน่นอนครับผมมาชมกันได้นะครับคันจริงในงาน Motor Expo อย่าลืมว่าเขามีทั้งโปรโมชั่นและก็แคมเปญต่างๆพิเศษมากมายนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับผม